สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พี่ โอ๊ยปวดหัว อามิตาพาแก๊งหมีไปตั้งแคมป์แก๊งหมีกันเถอะวิ่ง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  มาเบีย โอ้น่ารักนะฟองโอ้น่ารักจังเลยเตรียมตัวยังคะเตรียมตัวยังคะเอ้ยหนูจะไปเหรอคะหนูจะไปเหรอคะ
เที่ยวไหน
จะไปแคมปิ้ง
แคมปิ้งไหน
แคมปิ้งอยู่หลังสตูดิโอไปไหม
เฮ้ยให้ก๊อตไปด้วยเหรอ
ไปด้วยไหมเดี๋ยวพี่นภาแกงหมีไปแคมปิ้งไปจะไปกับพี่เมย์ยังมือกัน ยัง มาเร็ว
โอ้ยไปกันหมดเลยเหรอ
ใช่ขึ้นมาขึ้นมาเอาน้องฟองขึ้นมาละโอ้โหโอ้โหโอ้โห น้องฟองคนแรกค่ะ
ไปดูอาฟองดิอาฟองโคตรดินเลย
โอ้ฟองกับฟองกับฟองกับฟองอยากไปใช่ไหมลูกอ้าวมาเฟียดีใส่
ตรงไหน
เนี่ย
เอามาเปลี่ยนไปทำอย่างนี้ลูก
เอา เพิ่งซื้อมาใหม่เลยอ่ะ
เอาไปฉีกแล้ว
โอ้โหฉี่
เออโอ้
ฉี่เมื่อกี้คือหลักฐานเลยจ้า ไม่
ฉี่ใช่ไหม
ใช่ไม่เป็นไรพี่เมย์เอาหนูไปด้วยนะเออน่ารักมากไปพี่เร็ว
พาไปเที่ยวไปนั่นมา
ไปมาเร็วเร็วไปเที่ยวไหมอุ้ยไปเที่ยวอุ้ยอุ้ยฟันฟันน่ารักมากเลยค่ะจุ๊บ ง่ายพี่เมย์พาหนูไปเที่ยวนะ เอากระเป๋า
เออโอ้โหตัวเดียว
อะไรก็
รู้แล้วพี่เมย์ใส่ถุงพลาสติกไป
ฮะ อุ้ยเอาฟองดีดมากเลยอะ
แล้วฟองล่ะฟองไป
น้องฟองมาหาพี่เมย์เร็ว
ฟองไปเที่ยวเร็ว
ไปเที่ยว
ฟองมา
เออไปไปเที่ยวกัน พี่เมย์พาไปตั้งแคมป์หลังสตูดิโอนะงั้นเราไปเจอกันที่ตั้งแคมป์เลยนะไปว้าไปเลย เราอะอยากจะไปด้วยเย้ย กังฟู กังฟูไปกับพี่เมย์ไหม กังฟูไปไหมไปตั้งแคมป์กับแก๊งหมีไหมอุ้ยไปเหรอ ไปข้างหลังเหรอโอ้โห อยากไปด้วยเหรอ เฮ้ยไปด้วยกันใช่ไหมเอามาเลย มาเลยไปตั้งแคมป์กับพี่เมย์กันเถอะกังฟู ไป เอา ทีแป๊บหนึ่งปะไปตั้งแคมป์กับพี่เมย์กันปะปูวิ่งมาเร็ว เอาวิ่งกลับมาวิ่งกลับมาเร็ว จีแป๊บหนึ่ง โอ้โห กังฟู ชาดา เสร็จแล้วทุกคนพี่ตั้งใจมากเลยดูสวยไหมกังหมีชาเลย
แก๊งเลยเป็นไง
เฮ้ยน่ารักจังเลยเรามารีวิวกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะมาบอสเรามารีวิวระดับแรกเลย
วันนี้เล่นเต็มที่แล้ว
มาอันดับแรก
ฟังกับฟองนั่งตรงนี้นะ
โอ้โห
โอ้ ยหนูสบายไหมคะน้อง
โอ้โห
พี่สบายกว่าปื๊ดอีก
ฟอง ฮะ
ปื๊ดได้นั่งพื้นดูหมาสิ
เดินเข้ามาที่แคมป์ของเราเราจะพบกับจุดนั่งพักคุยกันแล้วก็มีเปลวเทียนโอ้ย ทำไมเป็นอย่างเงี้ย
สวยไหม
ทำไมเทียนเป็นอย่างเงี้ย
เอามันก็เป็นอย่างนี้แหละมันร้อนไงหน้าร้อนน่ะ
อากาศมันร้อนไงบอส
มาเรามาดูข้างในกันต่อตรงนี้ก็จะเป็นอะไรอ่ะอุ้ยมี
ที่นอน
มีแอร์ด้วยพร้อมกับที่นอน
จะได้ไม่ร้อนไงเพราะคืนนี้ถ้าฝนไม่ตกอ่ะเรามีโอกาสร้อนนะ
ถึงฝนตกเราก็อยู่ได้เพราะเรามีหลังคาใหญ่
เออ
อุ้ยอันนี้อะไรอะวายปื๊ดกินได้ไหมวายเนี่ย
กินได้
ขอเอ้ยกินได้จริงอ่ะ
ใช่
เอาจริงเหรอ
ลองกิน
กินเหมือนน้ำเขียวเลย
อย่าไปบอกเขาสิว่ากินน้ำเขียว
เอาไม่ใช่อ๋อนี่คือวายครับทุกคนวายวายวาย
วันนี้เมย์ทำอะไรกินอ่ะ
นี่จัดเตรียม
วันนี้เหรอวันนี้มีปลาสบะแล้วก็แซลมอ
โอ้
น
โคตรหรูหรา
ป๊อตมานี่พี่พาดูอะไร นี่
ฮะ
นี่
เฮ้ยนั่นมันไข่
ลูกออสโอ้โห
โอ้โหโคตรเยอะ
เมนูนี่ดิ โหเยอะมาก
เป็นล้านตัวเลยแล้วนะ
เฮ้ย
อุ้ย
มัน
เราเอาไปกินได้ไหมอ่ะ
มันมันกินไม่ได้แต่โอ้ยอย่าอย่าอย่า
คืนนี้ทุกคนต้องแบบว่าทำหน้าที่ให้ดีๆนะเพราะว่าจะมีองค์ชายเสด็จมาตั้งแคมป์ของเรา
โอเคครับ
องชาย
เฮ้ย มีองค์ชาย
จัดหน้าที่ให้เรียบร้อยเดี๋ยวองค์ชายเสด็จแล้วคนรับทราบ
รับทราบครับนายหญิงเซ่เยสเซอร์
เอาละทุกคน
ครับผม
ครับทำหน้าที่ได้ดีมากดูแลคุณหนูของหนูได้ดีมาก
ขอบคุณมากครับ
แน่นอนเรื่องกระจกใส่คอได้ปื้ดถนัด
โอ้โห เฮ้ย
เครื่องบินมา
เสียงเครื่องบินมาแล้วครับนายท่านหญิง
ไปเร็วเร็วลูกเราไปรอรับด้วยกัน ท่านชายเสด็จแล้ว แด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  อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยเฮ้ย
อุ้ยทุกคนนิ่งทุกคนนิ่ง
เฮ้ยอ้าว ว้ายท่านชาย กูพูดภาษาอะไรอ่ะ อ๋อท่านชายบอกว่าให้ทุกคนออกไปพักผ่อนได้เลย
อยู่สองคนได้ใช่ไหมครับ
อยู่สองคนได้สบายมาก
โอเคครับ
ดูแลตัวเองด้วยท่านหญิงท่านชายไปแล้วเอาเขาหักเขาหักเครื่องบินแล้วนะไป
อย่าเพิ่ง แล้วก็ อ้ายอ้ายท่านชาย เดี๋ยวท่านชายขึ้นมาก่อน อ๋อน้ำเย็นมากเลยใช่ไหม โอซาโลฮายา ไว้ปฏิก่อน
อาอูตลกไหม
เอาตลกมากฮามากเลย
ถ้างั้นอาปง
Surprise, motherfucker.
ว้ายท่านชาย
อากาศมันร้อนนะหนูไปว่ายน้ำก่อนยาย จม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 
โอ้ยว่ายน้ำหมาด้วย โอเคลูกโอเคหนูรอดแล้วลูก
ตอนนี้เนี่ยอากาศมันร้อนนะครับผมต้องการให้แก๊งหมีลงมาให้มันเย็นๆทุกตัวได้ไหม
ได้เลย
ให้มันเย็นไว้ก่อนเพราะว่าผมกลัวเขาเป็นฮีทโตกนะคะไม่มีไฟฟ้าได้ขาวมือหน่อยได้ไหม ใหญ่ลงมาเลย
น่ารัก น่ารักจังเลยอ่ะอุ้ย
อาฟง อาฟงรักด้วยนะ
จุ๊บด้วย
ใช่รักมากเลย
อยู่เป็นนะลูกอยู่เป็น
<laughs> ลูกสาวเก่งหมีนะเก่งหมีเก่งหมีนะเก่งหมีใครถึงก่อนรักป๊าป๊าหนึ่งโอ้หลังฟวง <laughs> เอาน้องฟองไปหาหน่อยรับน้องฟองนะหนึ่งสองเอาฟองไปลูก รีวิวนิสัยแต่ละตัวนี่มีความแตกต่างกันมากนะครับฟ้อนฟ้านจะเป็นตัวที่รักป๊าป๊ามากที่สุด ตัวนี้ตัวแรกเลยตอนนี้เจ็ดขวบแล้วนะหนูรักป๊าป๊าที่หนึ่งเลยอืมป๊าป๊าจุ๊บมืออันไหนลองว่ายน้ำสิหนูไปว่ายน้ำนะออกกำลังกายก่อน
คือแล้วพี่รับน้องหน่อย
นิสัยแต่ละตัวจะแตกต่างกันอย่างที่บอกฟ้อนฟ้านจะฉลาดมากช่างสังเกตรับฟังและนิ่งที่สุดนะคะเพื่อนๆครับแต่ถ้าดูดันหน่อยจะเป็นอาฟงแต่ถ้าเกิดเอาแต่ใจแล้วขี้โวยวายนั่นก็คือ
ฮัลโหล
เพราะอะไร
เพราะพี่ตามใจน้องฟองยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย
ใช่นะแต่ถ้าเกิดดื้อนะครับและขี้กลัวนะเก่งแต่อยู่ที่บ้านก็คือลูกชายมาเฟียของคุณแม่ฟ้อนฟ้านนะครับดื้อสุดเลยเอาล่ะตอนนี้มืดแล้วนะครับและเราได้เวลาเปิดไฟ อู้และนี่แคมป์ของเรามีไฟแล้วนะครับเพื่อนๆครับ
ยังไม่หมด
นี่คือโต๊ะอาหารนะฮะแล้วก็จะมีแคมป์ตรงนี้ด้วย
รอดูรอดู
นะ สามสองหนึ่งแชร์ ตรงนี้เนี่ยเราแคมป์หลังสตูมีข้อดีนะครับก็คือเราสามารถเปิดไฟสปอตไลท์ตรงนี้ได้เลยพรัม วันนี้เราจะแคมป์กันที่นี่กับพี่เมย์แล้วแก๊งหมีนะครับแต่ว่า เอออย่างที่บอกไปเราอยู่หลังสตูดิโอเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปอาบน้ำในในสตูดิโอแล้วเราก็ค่อยมานอนตรงนี้ไหมเพื่อความสะอาดมันเดินไม่ได้อีกแล้วล่ะลูกหนูรักใครที่สุดคะ <laughs> ใครจะถอดเสื้อยกมือขึ้น ชูมือขึ้นเฉียงเฉียงคือมือเจ็บเจ็บงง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 ว้าไปแล้ว
เป็นอิสระแล้วเว้ยเป็นอิสระแล้วเว้ย กูรอเวลานี้มานานแล้วไปแล้วสามก๊ก
โอ้ยกองไฟครับทุกคนสุดยอดมาก น้องฟองอยากกินแซลมอนนะ
ค่ะดูชิ้นใหญ่ๆเลยโปะลงไป
ว้าว โอ้โห
นั่งรอเลยเหรอ
ตอนนี้ในแคมป์ของเราเนี่ยมันร้อนมากนะครับเพราะว่าอากาศแล้วก็กองไฟของเราแล้วตอนนี้น้องฟองเนี่ยลิ้นห้อยจะถึงพื้นแล้วทีนี้เนี่ยเวลาเป็นอย่างนี้เนี่ยมันจะอันตรายนะครับถ้าเกิดเป็น heat stroke ขึ้นมาอาจจะเสียชีวิตได้เลยน้องร้อนเพราะฉะนั้นนะหนูต้องจุ่มอย่างนี้เลย จุ่ม แล้วหนูว่ายมาลูก น้องฟองยูเทิร์นมาเก่งมากเลยยูเทิร์นเสร็จปั๊บขึ้นมาเย็นใหญ่ โอเคค่ะไปนั่งรอต่อได้แล้วนะคะเพราะว่าหนูมอมแมมเปียกแล้วสบายสบาย
ไอ้มันสบายเหรอตรงเนี้ย
สบายไหม
ไม่สบายอ่ะ
จริงๆเราไม่ควรแคมป์ตรงนั้นนะเราควรแคมป์ตรงนี้
เฮ้ยเรามองดูดาวอุ้ยมาเรีย
คือผมบอกเลยโคตรสบายเหมือนเราได้อยู่กลางธรรมชาตินะครับมองไปบนฟ้าอย่างนี้ นี่คือเสน่ห์ของแคมปิ้งที่แท้จริงนะครับคือคอนเทนต์ช่องผมโตขึ้นเนี่ยผมก็มีโอกาสทำแบบนี้นะครับทั้งที่จริงๆแล้วผมเป็นคนชอบแคมปิ้งมากและผมไปแคมปิ้งกับแก๊งหมีบ่อยมากนะครับอยู่ริมเขื่อนแต่ว่าไม่ได้ถ่ายคลิปมาจนมีช่องเมพิงเนี่ยมันดีมากเลยนะครับที่เราได้มีโอกาสทำอะไรแบบนี้มันเจ๋งเสียด มันเจ๋งเสียด
แล้วเมื่อเราสกปรกแบบนี้เราแค่วิ่งไปแบบนี้เราจะจะนะ
สะอาดแล้ว โอ้โหตรงนี้แม่งโคตรเยอะเลยแม่ดูดิบอยเห็นตรงนี้ยัง
เห็นแล้วมันถูกใจสิ่งนี้ด้วย คลิปต่อไปเอามันมาลงบ่อกบเลย ถูกใจ
มันไม่แล้วมั้งอาหารน่ะ
ทำไมมานั่งตรงนี้อีกแล้ว เอ้าไปไหนเดินตามตลอดเลยไปดูดี ดูดูดู
เฮ้ย โอ้ยเกือบไหม
หอมมาก มาทุกคนตอนนี้ก็ได้แซลมอนแล้ว ตอนนี้เรากำลังบดให้น้องหมาอยู่นะ เพราะว่ามันมีก้างทุกคนต้องคอยระวังนะ
เอาล่ะตอนนี้เมนูมาแล้วเดี๋ยวพร้อมกินนะครับอันนี้รีบเลย
แล้วค่ะ
อย่าไม่หมูค่ะคือหมูกินเลยนะคือหมูลองดมก่อนนะคะฟัง
น้องฟอ
น้องฟอนนี้เออมาเฟียมานี่ลูกของหนู
ง มาเปีย
โอเค
อาฟอง
ไหนลองดมสิลูกหอมไหมอู้ใส่กันนัวๆใส่กันนัวๆเวียพุงกินแสดงมันอร่อยนี่คือเนื้อปลาซาบะย่างนะครับ
ยังยังไม่หมดยังไม่หมด
โอ้โหโหโห
นี่
โอ้ my god
น้ำจิ้มซีฟู้ดพี่ทำเอง
โอ้เจ๋ง
ใช่
โอ้ my god
อืมซีฟู้ด
นี่คือเนื้อนะครับเพื่อนๆครับ อ่าซื้อไป อือหือ
อืมแซ่บมากน้ำจิ้มอ่ะ
ทำเองเหรอ
ใช่ทำเอง อร่อยไหม
อุ้ยอร่อยจังวะ
เฮ้ย
แต่ออกเปรี้ยวๆอือหือ
นี่
อืมมีแตงครับว้าว
บไปคำหนึ่ง
บรรยากาศดีๆนะครับแล้วก็มีแตงกินอย่างเงี้ย
ใช่ฟินเลย
อืมโอ้โหถ้าเกิดเราไปติดป่าแล้วเราได้เนื้อแบบนี้นี่คือแบบฟินมากนะครับก่อกองไฟเอง กินเนื้ออะไรแบบนี้นะครับ กลิ่นหอมมาก อ่า ปลาหอมมากเบบี้
ทุกคนดู
ตอนตอนเฮ้ยใหญ่ๆอย่างนี้นะครับจิ้มมาโชว์
อะ
โอ้ร้อนร้อนร้อน อ๋อ อ๋อ ไม่จิ้ม
มาจิ้มน้ำจิ้ม
ไม่กิน
อร่อย ทำที่แคมปิ้งก็อยากกินแค่นี้แหละทุกคนไม่มีอะไรมากเลยก็นอน
ก็ดีนะมันไม่มีอะไรผจญภัยอยู่แล้วเนี่ย
เราไปอาบน้ำกันไหม
แต่อุ๊ย
เนื้อ
อะไร อะไรวะ
อาบน้ำอาบน้ำแล้ว
ฮะ โอ้โห มันน่านอนนะจริงๆ
โอ้เห็นแคมป์แล้วแบบอยากถูกเอานะ
ทำไมลูกไปเอ้ยนอนไหนกันจับจองเลยนะ
ปิดบ้านปิดบ้าน
เออจริงๆแล้วเราไม่ต้องปิดให้มันแบบว่ามิดชิดนะ
ใช่แล้วมีลมไง
กันหมาออกแล้วก็กันยุงก็พอแล้วสำคัญคือไม่ต้องกลัวร้อนเพราะว่ามีแอร์นะตรงนี้โอ้ยเย็นไปหมดเลยบรรยากาศวันนี้นะครับนอนชิวๆนะครับด้านหลังนี่ก็เป็นป่าหลังสตูดิโอนะครับแต่ว่าเราอยู่ในเขตพื้นที่เรายังไงก็ปลอดภัยนะครับวันนี้ก็ไม่มีการผจญภัยถือว่าเป็นการปิกนิกกันยามค่ำคืนนี้อากาศเริ่มเย็นอเมริกานอนนะฮะ
ใช่ สบายอ่ะ
ถ้าอยากจะนอนชิวๆนะครับก็นอนไปเรื่อยๆนะครับถ้าเกิดรู้สึกว่ามันร้อนไม่สบายตัวก็เดี๋ยวค่อยเดินเข้าไปนอนในสตูก็ยังได้นะ
ใช่
มา good night คิดแล้วจุ๊บจุ๊บ
จุ๊บ
มา good night หนึ่งตัวฟองครับจุ๊บ
จุ๊บ เอ้
good night คิดอ่ะฟังจุ๊บฟัง
ยน้องฟาง
มา good night คิดแล้วนะ
เอาเปียจุ๊บพี่เมย์ เปียจุ๊บเอา จุ๊บแบบ
โอเคถ้าเกิดทุกคนชอบคลิปนี้
เร็วๆอ่ะ ติดตามช่อง
แม่พิง
แล้วก็ติดตามเพื่อนๆเรา
ทุกคนเลย
เย้ นอนกันเถอะ
เก่งกันนะ สุดท้ายนี้ถ้าเกิดทุกคนชอบคลิปนี้นะครับต่อไปช่วงก็ผมมีลูกเป็นหมาจะไปอยู่ในช่อง
แม่พิง
แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า
บ๊ายบายบ๊ายบาย